ใครกำลังมองหาโปรแกรม Auto Click นะครับ โปรแกรมช่วยเราในการคลิกนะครับผม ไม่ว่าจะไปเอาไว้ทำงานเล่นเกมนะครับไงก็ลองดูคลิปนี้กันนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ เซตได้ง่ายมากเลยนะครับผม แค่เซตปุ๊บกด Start ไปมันก็จะคลิกเองอัตโนมัติเลยนะครับ ตั้งกี่ทีกี่ร้อยทีกี่สิบทีกี่พันทีได้หมดเลยนะครับ จะเอาเร็วแค่ไหนรัวแค่ไหนก็สามารถทำได้นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ก็ดูคลิปนี้นะครับทำยังไงนะครับ โหลดยังไงติดตั้งยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับคลิปวันนี้จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม AutoClicker นะครับผมแล้วก็สอนวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับไงเพื่อนๆก็ลองไปกดกันดูนะครับผม กดตรงดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็รอเวลาเขา cool down นิดนึงครับ cool down เสร็จปุ๊บเขาก็จะโหลดเองเลยนะครับ แต่ถ้าใครคลิกลิงก์อยู่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถกดตรงเขียวนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เหมือนกันนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ก็กดดับคลิกตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะรันโปรแกรมเลยนะครับอ่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไฟล์ .exe นะครับ มันจะรันให้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับผมขออนุญาตเอาไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ กด cut ไปก่อนนะครับ ตัว แอปมาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็กดดับคลิกไปได้เลยครับ แค่นี้เองครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะรันมาให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์สคริปต์เข้ามานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เวลาใช้งานก็แค่กดดับคลิกขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมไปลอง อเข้าเบราว์เซอร์ คลิกให้แล้วกันนะครับ หากเพื่อนๆจะใช้เอาไปใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปใช้กับโปรแกรมอื่นอะไรก็สามารถทำได้นะครับ แต่อย่างถ้าเป็นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันบางเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาตั้ง ตัวจับ โปรแกรม Auto Click ก็อาจจะเด้งนะครับ เกมอาจจะเด้งไปนะครับผมยังไงก็อาจจะต้องใช้โปรแกรมตัวอื่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมที่สะดวกมากๆเลยนะครับจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ อันแรกนะครับก็คือการอันอันนี้ผมมาสอน hotkey ก่อนแล้วกันนะครับ hotkey setting ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ปุ่ม start ปุ่ม stop นะครับ สามารถกดคีย์ลัดในในหน้าจอเราได้นะครับ ว่าคีย์บอร์ดเราได้นะว่าจะใช้เป็นปุ่มอะไรนะครับ นี่ผมเอาเป็นปุ่ม เลข เอฟ สี่ แล้วกันโทษนะครับ ให้กดทีนึงนะครับ แล้วก็เลือกไปเลือกปุ่มนะครับ อันนี้ผมเอาเป็น เอฟ สี่ นะครับ แล้วกดโอเคครับ เพื่อนๆสามารถใช้ปุ่มเดิมก็ได้นะครับ เอฟ หก ก็สะดวกดีนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยชั่วโมงนะครับ หน่วยนาที หน่วยวินาทีนะครับ แล้วนี้แบบเล็กกว่าวินาทีนะครับ มันจะรัวมากเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ คลิก option นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้คลิกเมาส์ซ้ายหรือขวานะครับ ไอ้ปุ่มกดเป็นปุ่มกดด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับผม หรือว่าถ้าใครมีตรงกลางด้วยก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ type นะครับ เป็นการคลิกแบบซิงเกิลนะครับ คลิกแบบทีเดียวนะครับ หรือ double click ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครที่จะต้องแบบใช้กด double click มันถึงจะเปิดโปรแกรมก็สามารถใช้ double click ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นซิงเกิลนะครับ ในการใช้กับแอปเกมต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นการทำซ้ำนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะให้กดตรงนี้ครั้งเดียว กดกด run ปุ๊บมันก็จะสตาร์ทกดคลิกให้แล้วก็จุดให้ทันทีนะครับผม แต่ถ้าตรงนี้นะครับ เราเลือกสามารถผมเลือกสิบทีแล้วกันนี่เป็นสิบครั้งนะครับ แล้วมันจะหยุดให้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงไหนก็ช่างใช่ไหมครับ ถ้าเรากดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะกดให้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำให้เป็น Pick Location นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบเผลอไปโดนคีย์บอร์ดโดนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยปุ่มมันเลื่อนนะครับ ถ้าตรงเนี้ยมันเลื่อนไปนิดนึงมันก็จะไม่คลิกให้เราแล้วนะครับให้เลือกเป็น Pick Location ตรงนี้นะครับ ผมจะไปจิ้มลูกที่คุกกี้นะครับ กด Pick Location ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ X Y แล้วนะครับ กดคลิกอีกทีนึงครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรันนะครับ ผมเอาเป็นหนึ่งวิแล้วกันนะครับ ให้คลิกให้เราสิบครั้งนะครับ อันนี้คือตั้งไว้สิบครั้งนะครับ หลังจากนั้นกด เอฟ สี่ ครับอ่า ครบสิบครั้งแล้วครับ มันก็จะเด้งกลับมาหน้าจอโปรแกรมให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้มันรัวๆกว่านี้แล้วกันนะครับ เอาแบบตรงนี้เลยนะครับ รัว แล้วก็สักหนึ่งร้อยครั้ง ห้าสิบครั้งแล้วกันครับ เดี๋ยวหนึ่งร้อยมันจะนานไปนะครับ อันนี้กด เอฟ สี่ ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูว่ามันจะรัวแค่ไหนนะครับอ่า เห็นไหมครับ ห้าสิบครั้งแป๊บเดียวเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานโปรแกรมนะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดเบื้องต้นนะครับผม ส่วนเว็บนี้ผมจะลอง อ่า ผมจะทิ้งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไงก็ลองไปทดสอบโปรแกรมคลิกกันดูก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปใช้กับเกมหรือแอปที่เพื่อนๆต้องการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรม AutoClicker นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ใครที่กำลังหาโปรแกรมนี้อยู่นะครับ โหลดง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ติดตั้งอะไรด้วยนะครับผม เป็นไฟล์ .exe แค่นั้นเองนะครับ กดปุ๊บมันก็จะรันได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ ตั้งค่าง่ายครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ